การปฐมนิเทศพยาบาลใหม่ออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน วี ที อาร์ ซี มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ขอให้ทุกท่านศึกษาวิธีการใช้งานระบบด้วยตนเอง จากวิดีโอแนะนำการใช้งาน โดยลำดับแรก ทุกท่านจำเป็นต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน วี ที อาร์ ซี เสียก่อน ไม่ว่าจะเป็นบนโทรศัพท์มือถือ iPad หรือแท็บเล็ต โดยทุกท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้จาก คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้ ในกรณีที่ท่านใช้งานในระบบ iOS เมื่อท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว กรุณาทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ การยืนยันตัวตนเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน วี ที อาร์ ซี มาในครั้งแรก สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง รหัสประจำตัวบุคลากร เจ็ด หลัก สอง เลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สาม วันเดือนปีเกิด สี่ หมายเลขโทรศัพท์เพื่อรับรหัส โอ ที พี เพื่อทำการยืนยันตัวตน ห้า ระบบจะแสดงชื่อกาชาด ไอ ดี สำหรับการใช้งานของท่าน ทั้งนี้ยกเว้นบุคลากรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ยังคงใช้รหัสบุคลากร เจ็ด หลักอยู่ หก สำหรับการสร้างรหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน วี ที อาร์ ซี จะต้องประกอบไปด้วย ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กอย่างน้อยหนึ่งตัว ตัวเลขอย่างน้อยหนึ่งตัว และจะต้องประกอบรวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า แปด ตัว เจ็ด จากนั้นระบบจะแสดงหน้าจอเพื่อขอให้ล็อกอินด้วยกาชาด ไอ ดี อีกครั้ง ขั้นตอนการเข้าปฐมนิเทศ หนึ่ง เลือกเมนูหลักสูตร สอง กดปุ่มเช็คอินและสแกน คิว อาร์ Code ดังภาพที่แนบ เมื่อทุกท่านเช็คอินเข้าสู่หลักสูตรปฐมนิเทศพยาบาลใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านจะเข้ามาสู่หน้าหลักสูตร ซึ่งหลักสูตรปฐมนิเทศพยาบาลใหม่ มีทั้งหมด หก section ด้วยกัน ประกอบไปด้วย แบบทดสอบก่อนการเรียนรู้ เนื้อหาการเรียนรู้ แบบประเมินผลหลักสูตร และแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ ขอให้ทุกท่านกด Start Learning ค่ะ เมื่อทุกท่านเข้ามาใน section ที่หนึ่ง นั่นก็คือแบบทดสอบก่อนการเรียนรู้ ขอให้ทุกท่านกด Start Testing เมื่อกด Start Testing เรียบร้อยแล้ว ท่านเจอข้อคำถามทั้งหมด สิบ ข้อ มี สี่ ตัวเลือกด้วยกัน ขอให้ทำให้ครบทั้ง สิบ ข้อ แล้วค่อยกด Submit เพื่อเป็นการส่งคำตอบ เมื่อทำแบบทดสอบก่อนการเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว ท่านจะขึ้นสถานะดังภาพ หลังจบ section ที่หนึ่ง การทำแบบทดสอบก่อนการเรียนรู้ ท่านจะพบเจอกับ section ที่สอง สาม และ สี่ เป็นการศึกษาเนื้อหาตามลำดับบทเรียน โดย section ที่สอง จะเกี่ยวกับประวัติสภากาชาดและสภากาชาดไทย section ที่สาม โครงสร้างและหน่วยงานสภากาชาดไทย และ section ที่สี่ สมรรถนะหลักของบุคลากรสภากาชาดไทย เมื่อทุกท่านศึกษาเรียบร้อยแล้ว เนื้อหาในหัวข้อนั้นๆ จะแสดงสัญลักษณ์ เครื่องหมายถูกสีเขียว จากนั้นระบบจะนำทุกท่านเข้าสู่ section ที่ ห้า คือการทำแบบประเมินผลหลักสูตรปฐมนิเทศนั่นเอง ขอให้ทุกท่านกด Take this survey เพื่อทำแบบประเมินผลค่ะ หลังจากนั้นกด Submit และเมื่อทุกท่านเดินทางมาถึง section ที่ หก คือการทำแบบทดสอบหลังการเรียนรู้ กด Start Testing หลังจากนั้นท่านจะพบเจอกับข้อสอบทั้ง สิบ ข้ออีกหนึ่งครั้ง ขอให้ทำให้ครบทั้ง สิบ ข้อ หลังจากนั้นกด Submit เพื่อเป็นการส่งคำตอบค่ะ การผ่านหลักสูตรปฐมนิเทศพยาบาลใหม่ ท่านต้องได้คะแนนไม่น้อยกว่า แปด คะแนนจาก สิบ คะแนน และท่านสามารถสอบซ้ำได้สูงสุดถึง สาม ครั้งค่ะ และเมื่อทุกท่านทำผ่านครบทั้ง หก section เรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ท่านสามารถดาวน์โหลดประกาศนียบัตรออนไลน์หรือ e-certificate บนระบบหลักสูตรการปฐมนิเทศพยาบาลใหม่ได้ทันทีค่ะ เมื่อท่านกดดาวน์โหลดประกาศนียบัตรออนไลน์หรือ e-certificate ท่านสามารถเซฟลงบนโทรศัพท์มือถือ หรือ device ต่างๆของท่านรวมถึงคอมพิวเตอร์ของท่านได้ ดังตัวอย่างดังภาพนี้ค่ะ